เหมือนเหมือนโยมเนี่ยยังรักษาศีลห้า
อืม
ได้ไม่ครบ
อืม
แล้วเราจะไปนิพพานได้ยังไงล่ะครับอาจารย์
อ่าแล้วโยมรักษาศีลห้าไม่ครบแล้วหูเนี่ยมีฟังธรรมะเป็นไหมล่ะ หรือว่าเอา อะไรมาครอบหูแล้วฟังไม่ได้ จะสมาธิจะทำไม่ได้เหรอ คนมันก็ไป ตื้อไม่มีปัญญา คิดว่าอ่ะแต่ศีลฉันยังไม่ครบฉันก็ยังทำสมาธิไม่ได้ ฉันจะยังฟังธรรมไม่ได้ฉันทำความดีอย่างอื่นไม่ได้เลย เอางั้นก็ อบายต่อไปแล้วกัน ใช่ไหม
ค่ะครับเพิ่งจะเข้าใจ
ก็ปัญญามันมีแค่นั้นน่ะ แล้วบางทีอย่างพวกแม่ค้าขายปลาอย่างเงี้ย แม่ครัว ยังต้องฆ่าสัตว์อยู่ทำอาหาร ปัญญาก็จะตื้ออยู่แค่นี้โอ้ยทำยังไงดีล่ะฉันเป็นแม่ค้าเนี่ยต้องขายปลาทำอย่างเงี้ย คงจะเป็นอริยบุคคลไม่ได้ เพราะไม่ได้สดับไงไม่มีสุตตะไง สุตตะไม่มีก็เลยไม่เห็นหนทางออก พอตันตรงนี้ก็ตันเลยไปไม่เป็น ปัญญาไม่มี อาวุธน้อยสุตตะน้อย ศาสดาบัญญัติชัดๆอยู่แล้วมีนะทำได้
เหมือนเหมือนทุกวันเนี่ยตัวโยมเองเนี่ยทำธุรกิจอยู่ส่วนอยู่ส่วนหนึ่ง
อืม
ก็เหมือนเราส่งไก่ไปต่างประเทศเนี่ย มันเยอะอะค่ะ
อืม อืม
แล้วมันบาปไหมครับอาจารย์
มันก็บาปอ่ะอืม
<laughs> แล้วเราจะทำยังไงครับอาจารย์มันก็จำเป็นอ่ะมัน
อืม
มัน
ก็ทำอย่างอื่นสิ ขนาดรักษาศีลห้าเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอม ได้มากกว่า เหมือนคนให้น้ำนมร้อยหม้อ แต่คนเนี่ยให้ น้ำนมแค่ นมโคหยดหยดเดียวมีมากกว่า อันนี้ส่งมากกว่าตรงนี้ คือเราไม่รู้จักจับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลายเองไง ใช่ไหม มันก็จะตื้อไปไม่เป็น พระศาสดาบอกเนี่ยบุคคลสิบจำพวกในโลก บุคคลสิบจำพวกเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น ทุศีล มีศีล ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ห้ากลุ่มเนี่ยจะแบ่งเป็นอย่างละสอง คือพวกฟังกับไม่ฟัง พวกไม่ฟัง ก็คือ ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังไม่กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นหูสูตร ไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ไม่ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยเนี่ยสมาธิก็ไม่ทำ หูมีฟังธรรมะก็ไม่เอาหูไปฟังดันเอาหูไปฟังแต่เพลงน่ะ ใช่ไหม ทัศนานุตตริยะเขาให้มาเห็นตถาคตหรือสาวกตถาคตก็ไปเห็นแต่ดูหนังฟังเพลงเห็นไหม ตาก็ยังดีหูก็ยังดี แต่ไม่เอาตาไปทัศนานุตตริยะ ไม่เอาหูไปสวนานุตตริยะ นี่ เอาไปเรื่องอกุศลซะใช่ไหม ไม่ฉลาดเนี่ย ไม่รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ แห่งความเป็นผู้ทุศีล คนคนนี้ก็จะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ ทุศีลก็ไปทางเสื่อมอยู่แล้วแต่ดันไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังด้วย เสื่อมหนักเลย นะ แต่คนที่ทุศีล แต่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้หูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ทำความเข้าใจนะ ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย ได้ความสงบชั่วครั้งชั่วคราวบ้าง โยมจะศีลดีไม่ดีโยมก็ทำสมาธิทำมัน มันสงบบ้างไม่สงบบ้างเอาได้สงบชั่วครั้งชั่วคราวก็ ได้ละ แล้วโยมแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเนี่ย แล้วสุตตะมากขึ้นเรื่อยๆโยมก็จะรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีล ในบาลีก็ใช้ทุศีละเลย เนี่ยชัดๆอย่างเงี้ยง่ายๆไม่เห็นต้องไป ตีความแปลเปลออะไรให้มากเลย บทพยัญชนะตรงๆอย่างเนี้ย คนคนนี้จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม แต่นั้นอิสิทัตตะกับปุรานะเนี่ย เขาทำเหตุปัจจัยต่างกัน แล้วมิคสาลาเนี่ยคัดง้างผู้เจ้าบอกว่ามันจะไปเกิดที่เดียวกันได้ยังไง ผู้เจ้าบอกไปได้ นะผู้เจ้าพยากรณ์ไปเกิดที่เดียวกัน เป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต มิคสาลาค้านเลย พ่อของนางเนี่ยรักษาอุโบสถแปดประการเพื่อนพ่อของนางเนี่ยแค่ยินดีในภรรยาของตน นะมันจะไปเกิดที่เดียวกันได้ยังไงมาสร้างเหตุปัจจัยต่างกัน นะ พระศาสดาบอกมิคสาลาเป็นใครมิคสาลาเป็นใครตถาคตเป็นใครอ่ะอานนท์ ใช่ไหม ญาณในการรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลน่ะ นะเออเนี่ย นะ ถ้าเป็นหนังจีนก็ต้องบังอาจ <laughs> ใช่ไหม บังอาจมาก